เมื่อกี้ยัง
เป็นไง ผมลาออกได้ยัง
ตกลงมีเรื่องอะไรทำไมต้องลาออก
ไว้จะบอกทีหลังแล้วกันนะ
ได้ ฉันจะให้เขาเป็นหัวหน้าแผนกรปภแต่ขอบอกก่อนเลยนะ เขาต้องทดลองงานภายในหนึ่งเดือน ต้องไม่เกิดความผิดพลาดใดๆกับบริษัทเรา ไม่อย่างนั้นเขาต้องออก
ได้ ผมรับรอง
พี่เจียนกัว ขอต้อนรับสู่จื้อเฉิง
อืม
อืม
เห็นไหมหลิวจือกวางจัดการให้หลี่จิ้นกัวมาแทนที่ ทั้งช่วยพี่ชายตัวเองได้ และยังปกป้องตัวเองได้อีกด้วย ยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัว บอกแล้วว่าเขาไม่ธรรมดา
แล้วเขาจะทำยังไงต่อไปครับ
ขั้นที่สองเขาจะเข้าครอบครองเหมืองทรายซันชัย
แล้วนี่อากวาง บอกฉันได้ไหม ทำไมถึงลาออกจากงาน
ผมจะเป็นนายเหมือง
นายว่าไงนะ
ผมจะซื้อเหมือง
อย่าบอกนะว่า เหมืองของลุงเป้ย
อืม
พี่กวาง จะรับช่วงต่อจากลุงเป้ยหรอ
ใช่แล้ว
อากวาง ฉันรู้ นายจริงใจและกล้าหาญ แต่จากสถานการณ์ ไม่รู้ว่านายคิดดีหรือยัง ที่จริงนะ นายชนะการประมูล และโหซื่อหาย ไม่ได้มาก่อกวนนายนั่นก็เพราะ โครงการนี้เป็นของหลงเศร้าผิง สำหรับเขา มันไม่สำคัญอะไร อย่างมากก็แค่โมโห และให้ซุนเหวยกับมังกี้มาก่อกวน ไม่ถึงขั้นฆ่านายแต่ถ้านายเปิดเหมือง นั่นคือนายตัดรายได้เขา เพราะโหซื่อหายก็เริ่มต้นมาจากการเป็นนายเหมืองนี่แหละ ในเจียงเป่ยไม่มีใครขัดขวางเขา ไม่ให้ซื้อหรือขายทรายได้ นายทำแบบนี้ คือตัดทางรวยเขา เขาต้องฆ่านายแน่ อีกอย่างนะ เพราะเรื่องเป้ยเสี่ยวซ่วย บ่อนหลายที่ถูกทลาย นายคือศัตรูที่เขาหมายหัว ถ้าทำธุรกิจนี้ ฉันคิดว่าต้องลำบากแน่ และความเสี่ยงก็สูงมากด้วย
พี่เจี้ยนกัว ขอบคุณมากครับ สิ่งที่พี่พูดมาผมก็คิดมาก่อนแล้ว แล้วก็ทบทวนมาแล้วด้วย แต่เหมืองทรายจำเป็นต้องเปิดครับ
ได้ เมื่อนายตัดสินใจแล้ว ฉันก็จะไม่ห้าม ไม่ว่าจะที่ไหนเมื่อไหร่ ฉันจะอยู่ข้างนาย
ขอบคุณนะพี่
ถ้าเขาครอบครองเหมืองเมื่อไหร่ เขาจะเผชิญหน้ากับโหซื่อหายโดยตรง ในสายตาโหซื่อหาย เขาก็แค่เม็ดทราย โหซื่อหายจะไม่ปล่อยเขาไว้แน่ และเขาเองก็จะไม่ปล่อยให้โหซื่อหายผู้ขาดตลาดเหมืองต่อไป พวกเขาจะสู้กันให้ตายไปข้างหนึ่ง ถ้าฉันจำไม่ผิดเป้ยเสี่ยวซ่วยจะถูกปล่อยพรุ่งนี้
พี่ใหญ่จำไม่ผิด พรุ่งนี้เป้ยเสี่ยวซุยจะออกมา
งั้นพรุ่งนี้ก็ถึงเวลาแห่งการต่อสู้แล้วสิ
พี่กวาง พี่กวาง หมูตอน ตอนถูกขังฉันคิดวิธีหาเงินเพื่อใช้หนี้ได้แล้วล่ะ
<laughs> ยังไงอะ
ฉันจะไปอิตาลี เพื่อนฉันขายรองเท้าได้กำไรดีเนี่ย ทำงานสักสองสามปีคงได้เงินมาใช้หนี้
<laughs> ทำมาพูด นี่นายใช้ไปแล้ว
ใช้แล้ว ด้วยอะไร ใครใช้ให้
คุณเนี่ยให้เรายืมเงิน
ขอบคุณนะพี่กวาง แต่ว่าเงินล้านเราจะไปหาจากไหนมาคืน
ค่อยๆคืน เดี๋ยวก็หมดนะ
ค่อยๆคืนเหรอ เอาไงพ่อ มีอะไร
มาท่าเรือด่วนเลย เดี๋ยวนี้เลย
เฮ้ ฮัลโหล พ่อให้ไปเหมือง
หรือโหซื่อหายไปหาลุงเป้ย